สวัสดีค่ะ ช่องยายนุชคนตัวเล็กนะคะ จะมาบอกวิธี คลายเส้นเท้า คลายกล้ามเนื้อข้อเท้าให้ตัวเองนะคะ จากหมอนุชนวดเพื่อสุขภาพ หรือช่องยายนุชคนตัวเล็กค่ะ มาค่ะทำตามได้นะคะ คลึงเส้นก่อนนะคะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อตัวเอง หมุนนะคะ ข้างละ10ครั้งก็ได้นะคะ หมุนเข้า ข้างละ10ครั้งก็ได้นะคะ หมุนออก คลิปสั้นๆนะคะ หมุนออก ยืดขึ้น ยืดขึ้น ยืดลง ยืดขึ้น ยืดลง ยืดขึ้น ยืดลง ทำอย่างนี้ 10ครั้ง 20ครั้ง